ฉันเริมจใจหายเมื่อมองฝาไกลฝาไกลจะรุมสานเริ่มมีสานรำไรรู้ว่าไกลเวลาจากกันแสนไกลหัวใจเริ่มสลายแต่จะทำฉัน ก่อนจะต้องไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อบัวค่ะน้องบัวอายุเท่าไหร่แล้ว12ปีค่ะพี่บันชอบบารม์ของหนู เนาะการตีความของหนูมันพอดีพอดีเนาะแล้วเดี๋ยวเราทํางานด้วยกันฮัปี่ทําไมดูดุยังเลยครับเพราะว่าเ <c oughs> พะคิดหนูคิดว่าหนูจะคุยกับเขารู้เรื่องค่ะกลัวโคชพานลัวพี่ป้าบัว <c oughs> ไม่กล <c oughs> ัวเทไหร่ค่ะกลัวสิกลัวนิดนึงพี่ปังเขาชอบหาว่าพี่ดู ดูจริงอะปานดูกับพี่คนเดียวนั่นแหละดุพี่ก็ไม่รู้เรื่องว่าดุออมีสนพี่ไม่รู้เรื่องเรื่องว่าใครดูวะนะคะดีใจที่ได้น้องบัวมานะคะเยสสาวสวยสาวสวยสาวสวยอายุอายุสิ